สวัสดีครับนะนะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ข้อมูลที่ผมหามา เรื่องเบ็ดทิ่มมือนะฮะ จริงๆก็มีคน คน คนทำคอนเทนต์ ไว้เยอะแล้วนะฮะ แต่ว่า เนี่ยมีทั้งปักหลายแบบเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ความรู้หน่อย ในในด้านทางการแพทย์นะครับ แบบถูกวิธีนะครับ ไม่ใช่เอาแบบเอาออกเองก็มี แล้วก็เอาออกแบบทางการแพทย์ก็มี ซึ่งเอาออกจากทางการแพทย์เนี่ย มันทำไม่ยากครับ มียาชา นะครับ แล้วก็แผลที่เกิดขึ้นจากการเอาออกเนี่ย น้อยครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะ น่าจะไปคุยกับพี่เอกครับ เรื่องนี้ เพราะว่าแกเป็นหมอศัลยกรรมตกแต่ง จริงๆเรื่องบาดแผลพวกนี้เป็นเบสิกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเจอพี่เอก แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะได้ความรู้กันไปถามแกเรื่องนี้นิดนึงนะครับ
สวัสดีนะครับนะนะเดี๋ยววันนี้เราพามาเจอกับ น้าเอกพี่หมอเอกเดี๋ยววันนี้ ผมจะมาถามพี่หมอเอกเรื่อง เรื่องเวลาเบ็ดโดนมืออะไรเงี้ยบาดแผลที่เกิดจากการตกปลาครับเออว่า เรามีแนวทางการ เบื้องต้นยังไงบ้างในเมื่อเราเป็นหมอแล้วเราควรจะทำคลิปทางด้านสุขภาพขึ้นมาบ้าง
โอเคครับ
เพื่อจะได้มีประโยชน์แล้วเป็นแนวทางที่ถูกต้องด้วยนะ
ครับ
แนวทางที่ถูกต้องด้วย
ก็ วันนี้ก่อนจะพูดถึงเรื่องทฤษฎีนะครับผม ก็นานาทุกคนเนี่ยผมว่าก็น่าจะเคยเจอกันมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเบ็ดโดนมือโดนส่วนต่างๆของร่างกายนะครับผม แต่พึงระลึกให้เสมอว่าทุกอย่างมันอันตรายหมดของมีคมนะครับ อย่างแรกเลยเขาป้องเราป้องกันใส่ safety ให้ดีที่สุดนะฮะทุกอย่างเลย
safety มีมีอะไรบ้างนะพี่มีที่เราใส่มีแว่นอ่ะ
ก็โอ้ โหก็มีตั้งแต่หมวกแว่นผ้าบัฟนะครับ รวมถึงแบบเสื้อแขนยาวของเราถุงมือเนี่ย safety ได้ที่สำ
อันนั้นไม่ได้ใส่แบบเท่ๆใช่ไหมพี่
ใช่ผมไม่มีความเท่ อันนี้คือใส่เพื่อป้องกันนะครับทุกคนนะครับ
อ่า
และสิ่งที่สำคัญนะครับ ปลาทุกตัวมีชีวิตใช่ไหมครับมันดิ้นได้ gripper ครับ ติดมือตลอด นะครับผม เวลานาไปช้อนปลาก็ต้องระวังนะครับผมดูติดมิลก็ต้องระวังด้วย ติดไม่มิล ก็อาจจะ safe หน่อยนะครับ แต่ขอให้ระลึกเสมอว่าทุกอย่างมันมีชีวิตนะครับผม
ควรใช้ครีมกับ gripper ตลอดนะนะ
ถูกต้องแล้วครับผม
อืม
จำไว้เลยนะครับผมครีมกับ gripper นะครับ ตกปลาที่ไหนอย่าลืมพกไว้ ยืดอกพกครีมกับ gripper ไว้ เมื่อโดนเมื่อโดนอ่าไอเบ็ดตกปลานะครับ ปักนะเราออกไปแล้วนะครับ แผลเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันมากนะครับผมอย่าไปเอา ไม่ว่าจะเป็นแบบ น้ำมันหมูน้ำมันปลาหาเหวอะไรก็ตาม ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ต้องไปโปะแผลเพราะว่าพวกนี้จะทำให้การติดเชื้อมันมากขึ้นนะครับ หาได้ง่ายสุดคือแอลกอฮอล์เลยแหละ ถ้ามีนะครับผม ถ้าไม่มีนะ น้ำเปล่า นะครับ ล้างให้สะอาด นะครับผมแล้วค่อยมาเจอหมอนะครับ แล้วก็ที่สำคัญยาฆ่าเชื้อ นะครับ ไปหาหมอทุกครั้งแจ้งประวัติการแพ้ยา คุณหมอจะเลือกการฆ่ายาฆ่าเชื้อให้ให้เหมาะสมกับแผลของคนไข้นะครับ เมื่อมีเบ็ดติดตามไหนส่วนของร่างกายนะครับผม ดีที่สุดคือหาหมอ นะครับ เพราะหมอเราจะช่วยได้เยอะนะครับผม
หมอนวดเหรอพี่
แต่ หมอนวดนี่มันมันก็บางบางทีนะ แต่
ไปโรงพยาบาลแล้วเขาจะเอาออกไงนะพี่เขาก็จะเขาจะมียาชาด้วยสบายเลย
มียาชาเลย เอาก๊อซมาเนี่ยชุบยาชาแล้วกัด เอาดึง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาใช่
ใช้ก๊อซไอ้ใช้ยาชาฉีดที่แผลเราก่อนแล้วใครแล้วก็จะมีวิธีดึงนะครับ ผมขยายบาดแผลได้นะครับ ผมคุณหมอผ่าตัดเนี่ยจะมีวิธีหมดนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือวัคซีนนะครับ ผม วัคซีนบาดทะยักเพราะว่าเนี่ยปกติแล้วเชื้อบาดทะยักเนี่ยมันจะอยู่ตามแหล่งที่ไม่มีออกซิเจนนะตามดินนะครับ ผมพวกนี้นะเราก็ไม่แน่ใจหรอกเบ็ดเราขึ้นสนิมหรือเปล่านะครับ แต่ว่าต้องเอาชัวร์ๆไว้ก่อนนะครับบาดทะยักนะครับ ถ้าถ้าคนไหนที่เคยฉีดเมื่อสิบปีนะครับ ผมแล้วดูแล้วหมอพิจารณาดูบาดแผลถ้ามันดูฉกรรจ์มากนะครับ แผลเปิดลึกมากเนี่ยจะ booster สักเข็มหนึ่งนะครับการฉีดเข็มหนึ่งไม่เจ็บมากหรอกเราเลือกพยาบาลสวยๆเดี๋ยวก็ โอเคแต่ถ้าสมมติมากกว่าสิบ สิบปีขึ้นไปต้องเริ่มใหม่หมดนะครับผมอย่าลืมนะครับสามเข็มก็คือ วันละวันนี้แล้วอีกสามเดือนแล้วอีกหกเดือนนะครับผม ครับ